เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปดูร้านขายขนมวาฟเฟิลกรอบ แล้วก็ขนมครกสิงคโปร์มะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกันสดใหม่เลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตุ๊กก็มาอยู่ที่ร้านขายขนมแล้วนะคะ ที่น้องเขากำลังทำอยู่คือวาฟเฟิลกรอบค่ะ มี2รสให้เลือกนะคะ รสชาไทยกับรสใบเตยค่ะ วาฟเฟิลกรอบนะคะ ร้านนี้ขายชิ้นละ10 บาทค่ะ ร้านนี้นะคะขายอยู่ที่ตลาดกรีนเดย์ไนท์ พระราม2ค่ะ ขายทุกวันช่วงเย็นประมาณ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ของพี่ได้แล้วใช่ปะคะโอเคค่ะ
ชุดละเท่าไหร่อะคะ เอา30มาค่ะ ผสมเลยค่ะ
ขนมครกสิงคโปร์นะคะ ที่น้องเขากำลังทำอยู่ก็จะมีรสใบเตยกับชาไทยค่ะ ขนมครกสิงคโปร์นะคะ มีขายเป็นชุดนะคะ กล่องละ 30 40 และ 50 ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เป็นวาฟเฟิลใบเตยวาฟเฟิลกรอบครับ
วาฟเฟิลกรอบ
ใช่ครับเป็นวาฟเฟิลใบเตยครับกับวาฟเฟิลชาไทย
วาฟเฟิลกรอบนะคะ รสชาไทยและใบเตย กินร้อนๆกรอบอร่อยเลยค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ